ลอกนาครับ ลึกประมาณ 1 เมตร <laughs> เอาระดับนู้นเลยครับ โอ้ นี่แหละเขาบอกว่าลอกนาของแท้ครับ ลึก 1 เมตรอะ พอละมั้ง ได้ยัง พอละมั้งลูกพี่ บอกว่าปลูกมันไม่ได้ผลครับ ลอกนาซะเลย เดี๋ยวรถไถลงก่อนครับ เดี๋ยวสิงห์สายจมเขาจะเอาลงครับ เป็นทุกอย่างนะ อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสิงห์ Google ครับ ใครพูดอะไรเขารู้หมด ไม่ให้มันลงแล้วก็ติดผานบ่ มันติดผานไหม อ๋อ ได้อยู่ เฮ้ย ระวังไปโดนเหล็กเขา ลงมา ลงมา ไปเลย ไปเลย เดินหน้าไปเลย อันนี้มันติด อันนี้จะลอกอย่างเดียวเลยครับ อ๋อ นี่ เอานี่บ่ เอาลงมา เบี่ยงมา สิงห์สายจมนะ มันเป็นทุกอย่างครับคนนี้ ไอเด็กคนเนี้ยมันเป็นทุกอย่าง มันสุดยอดมาก ด้วย แน่นอนมากครับ เกียร์เลย เกียร์ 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 เกียร์ให้มันอันนั้นก่อน ฮะ เออ ปรับให้เกียร์ ลูบๆ อ่ะ เฮ้ย เบรกมันไม่ทำงาน มันค้าง เหยียบคลัตช์แล้วค่อยดึงออก รถคันนี้ไม่ต้องเหยียบเบรก ห้ามเหยียบเบรก เออ ขับไปเลย <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ครับ ต้องเปลี่ยนแกนหรือเปล่า รถไถ เวลาเราเหยียบคลัตช์มันเบรกไปด้วยอ่ะ มันเป็นแกนเดียวกันกับคลัตช์หรือเปล่า ใครรู้บอกทีครับ